เป็นการเป็นงานครับรีวิวตลาดที่ผมจัดเองนะฮะวันนี้ก็อยู่ที่อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคายอยู่ข้างโลตัส
ให้เลือกมากกว่าหนึ่ง
จะพาไปชมด้านในหม้อปากหม้อ
แปรงล้างกรอบนม
ขนมปากหม้อสาคูอันนี้เราทำขึ้นใหม่ๆเลยตลอด
อันนี้ก็
มีหลายสีนี่
ก็ทางฝาด้านหน้าด้านในนะครับแวะเข้ามาดูมาชมกันนะครับสินค้าจากโรงงานนะครับขายถูกครับทุกอย่างยี่สิบบาทฮะทุกอย่าง
ลูกค้าทยอยเดินแล้ว นะลูกค้าทยอยเดินนะเส้นหน้าอยู่นู่น อ่าเดี๋ยวเข้าไปข้างในครับข้างใน
บาท
นี่องุ่นไร้เม็ดเห็นป่ะแต่คนมีเม็ด เฮ้ยใช่ป่ะวะองุ่นเนี่ยไร้เม็ดแต่คนมีเม็ด
มีใช่
เฮ้ย ใช่เลยไก่ทอดร้านเนี้ยที่เวลาเอาไปรีวิวแล้วมันกรอบๆอ่ะคือร้านนี้นี่
หนังสือของเด็กเล่น
ร้านนี้ไม่มีผัว confirm ว่ากรอบลั่นไหม
ร้านค่ะสนั่นเลยค่ะ
ลั่นแน่นอนนะรีวิวจากร้านนี้แล้วผมทำคลิปบ่อยมากเรื่องไก่ทอดนะผมจะกินแบบกรอบมาก
จากโรงงาน
หมูเต็กหมูเต็กหมูเต็กนี่หมูสเต็กย่างมาร้อนๆที่ตลาดย่างแบบนี้เลยสูตรใครสูตรมันแต่สูตรนี้หอมนะ ควันมันขึ้นแล้วหอมอยู่ตลอดเวลาหน้าหนาวมันต้องจัด
ถุงมือกันร้อน
นี่น้ำจิ้มรสเด็ดเตรียมไว้นู่นแล้วนะ
ระบายสี
จิ้ม
กอไก่
คนเดินเยอะเว้ย
หรือจะเป็นประเภทดินสอปากกา
ไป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  แม่อ้นเรามีขนมนี่ไงสาคู
ผ้าขนหนู
ถั่วแปบอันนี้อะไรแม่อ้น
ขนมตาล
ขนมตาลนี่อะไร
อันนี้วุ้นกะทิใบเต
อ่าแม่อ้นเขาขายอยู่ตรงนี้แหละทำใหม่ๆเพิ่งปั้นเสร็จเลย
ย เพิ่งมาเพิ่งมาร้อนร้อนร้อน
อ่าโอเคโอเคมีลูกสาวไหมนี่
มี
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาหม้อเดี๋ยว
โซ่ล็อกมอเตอร์ไซค์
เฮ้ย ร้านนี้เอามันไว้เฮ้ย
โซ่น้องหมา
เขา confirm มาแล้วว่าร้านนี้เอามันป้ายเขาเขียนอยู่ ขายยังไงครับแม่ค้า
กองละยี่สิบจ้า
กองละยี่สิบบาทอากาศหนาวหนาวแล้วมากินเนาะโอ้ผมว่าแม่งฟินนะเนี่ยกินอยู่หน้ากองไฟแล้วลุยปืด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 น่ากิน ไปเดินต่อไปให้คนเยอะมากเลยนะลูกค้า
ขยะโซ่ขี้เข่งตะกร้าชนิดมีฝาปิดไม่มีฝาปิดหรือจะเป็นประเภทฝาชีกระติกโอเลี้ยงนะครับอันนี้ก็ยี่สิบบาท
ช่วงนี้เป็นช่วงขายของเนาะทยอยเดินเรื่อยๆครับฝั่งนู้นก็เดินนะ ปลาหมอปลาหมอ ปลาหมอย่างตัวใหญ่ๆอากาศด้านหลังตลาดครับอันนี้เป็นยังไง
หรือจะเป็นประเภทของเด็กเล่นเพียงยี่สิบบาทนะครับ สินค้าจากโรงงานทุกอย่าง
นี่อันนี้คือแก๊งห้าทหารเสือขายผัก
เราจำหน่ายขายถูกนะครับเพียงยี่สิบบาทนะครับครับก็ขอเชิญเลยนะครับ
นี่ เดี๋ยวเราไปชมของใช้กันหน่อย
แวะเข้ามาดูมาชมกันนะครับเหลี่ยมที่เสียบมีดที่วางแก้วกระบอกฉีดน้ำกรวยกรอกน้ำผ้าปูโต๊ะ
ด้านหลังจะเป็นของใช้ฮะนี่รองทงรองเท้า อันนี้มือหนึ่งนะข้างเดียวก็ขาย นี่นี่ฝั่งนี้จะเป็นตาดีได้ตาร้ายเสียเนาะผ้าดีๆเป็นผ้ามือสองที่เป็นแบรนด์อะไรอย่างเงี้ย
ผ้าปูสารพัดประโยชน์อันนี้ก็ทุกอย่างยี่สิบบาทนะครับ หรือจะเป็นประเภทถุงใส่ผ้า
เยอะแยะมากมายราคาถูกนะ
ถุงมือกันร้อน
ราคาหลักสิบ
ถุงใส่ชุดชั้นใน
อ่าเลือกเอา
สมุดบันทึกสมุดระบายสีสมุดฝึกเขียนกอไก่อันนี้ก็ที่ใส
เดี๋ยวพาไปชมนี้ อ่ะเห็นไหม
ตัวต่อ เอ บีซีทุกอย่างก็ยี่สิบบาทนะครับ
ยี่สิบบาทลงทงรองเท้ากิฟชงกิฟช็อปกระโปรงกระเป๋า
หรือจะเป็นประเภทช้อนแกงช้อนส้อมไม้ตะเกียบทัพพีตะหลิวไม้แขวนผ้าไม้ขนไก่
มีให้ครบร่มไม้ยูคาสวยๆ นะ สำหรับลูกค้าท่านใดท่าน ท่านใดที่ผ่านมาทางนี้ก็แวะมาจับจ่ายใช้สอยกันได้แล้วก็
กระดาษทิชชู่ใยฝักบัวใยถูตัวแปรงล้างกวดนมแปรงซักผ้าแปรงล้างห้องน้ำแปรงทองเหลืองแปรงสีฟันพับผ้าอันนี้ก็ยี่สิบบาทนะครับ
มาค้าขายร่วมกันได้นะครับ สามารถติดต่อ inbox มาได้เลย มีตลาดให้คุณลงสิบตลาดยินดีต้อนรับผู้การต้มแซ่บ ไปไปต่อ
หรือจะเป็นประเภทผ้าขนหนู